สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมอยู่ที่งานเที่ยวบ้านฉันกินอย่างฉัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานเที่ยวบ้านฉันกินอย่างฉันนะคะณโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าภายในงานจะมีอะไรกันบ้างนะคะ
พื้นถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ได้มีการอบรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ ในเรื่องของอาหารให้กับชุมชน
ก็ตามคำกล่าวรายงานนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดอบรม
บูธที่แอมกำลังยืนอยู่นี้นะคะ เป็นบูธทองม้วนทองสุกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีรสชาติไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ขออนุญาตถามชื่อพี่นิดนึงนะคะชื่ออะไร
ครับผม ชื่อปัดครับมาจากโรงงานทองสุกครับผม
ค่ะ พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ ว่ามีกี่รสชาติแล้วแต่รสชาติเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ
ที่เอามาโชว์ในงานก็จะมี3รสชาตินะครับมี1สตรอเบอรี่รสต้นตำรับคือรสมะพร้าวนะครับ แล้วก็รสใบเตยครับผมก็คือต้นตำรับจะมี2ตัวนะครับ2ตัวก็คือนี่เป็นต้นตำรับเลยรสชาติตัวนี้จะเข้มข้นกว่าคือรสดั้งเดิมเลยครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโลแบบใหม่ก็จะเหมาะกับพวกวัยรุ่น ที่ทานเด็กๆรุ่นใหม่เงี้ยครับผม
ค่ะสำหรับร้านต่อมานะคะ เรามาอยู่กันที่มาดามแหนมเนืองนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว แล้วเราก็มีเจ้าของร้านสุดสวยนะคะ ยืนพร้อมให้ข้อมูลเราอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ค่ะ
อันนี้ร้านมาดามแหนมเนืองนะคะ เป็นแหนมเนืองเมืองกาญจน์นะคะ มีสองสาขานะคะ มีตรงท้ายซอยไปรษณีย์แล้วก็ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
มีบริการ Delivery อะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ตอนนี้ลง LINE MAN ไว้ค่ะ สั่งซื้อที่ LINE MAN ได้เลยค่ะ
ก็สำหรับใครคะที่ต้องการทานนะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE MAN นะคะ มาดามแหนมเนืองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แอมก็มาหยุดอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ กิ่งก้านใบเฮลตี้คาเฟ่นะคะ เห็นชื่อแล้วน่าสนใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่กิ่งนะคะ ร้านกิ่งก้านใบ Healthy Cafe ค่ะ ที่ร้านของพี่กิ่งนะคะ ที่เด่นๆของเราเลยนะคะ คือน้ำสลัด homemade นะคะ มีสมูทตี้ที่เป็นผักผลไม้ปั่นนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูที่เป็นสลัด wrap สลัดอกไก่สลัดทูน่านะคะ แล้วก็มีพวกอย่างนี้ค่ะ อันนี้เอาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเบเกิลนะคะนี่แซนด์วิชแซลมอนนะคะ และที่ร้านเรานะคะ หน้าร้านเราก็ยังมีเมนูอื่นๆมากมาย ทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารแล้วก็เมนูสลัด ที่เราเน้นให้ทุกคนเนี่ยนะคะ กินผักให้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นทุกเมนูนะคะจะเป็นแคลต่ำแล้วก็ healthy เหมาะสำหรับพวกที่รักสุขภาพนะคะ พวกออกกำลังกายพวกนี้ก็จะเหมาะมากๆ แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนพัฒนาการแถวแถว หลังสถานีรถไฟกาญจนบุรีสามารถดูที่เพจหรือว่า LINE แอดก็ได้ค่ะค่ะที่ร้านก็มี Delivery หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Man Grab Food แล้วก็ยังมี Local Delivery นะคะ อย่างเช่น Mark Band Delivery การ Delivery อีกด้วยค่ะ
ก็ใครอยากหุ่นดี healthy นะคะ ก็ไปกันได้นะคะ ที่ร้านกิ่งก้านใบ Healthy Cafe ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านมาโตะเครื่องเคอรี่พายกรอบ and ร้านหาโฮนะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งค่ะ ครัวไทยนิวฟู้ดนะคะตั้งตัวนิดนึงค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ กันสิริยิ้มประสิทธิ์นะคะ หรือชื่อเล่นชื่อปูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะวันนี้นะคะนำเสนอนะคะนี่ค่ะครัวไทยนะคะพริกแกงส้มครัวไทยนะคะ อันนี้อร่อยง่าย ๆ ไม่ต้องปรุงนะคะทำแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ แค่ใส่หม้อใส่ผักที่คุณชอบทานได้เลยนะคะทานของคาวแล้วต้องมาเจอของหวานนะคะ นี่เลยค่ะ มะโตะนะคะเคอรี่พายกรอบนะคะทำไมต้องเป็นเคอรี่พายกรอบมันคือการผสมผสานนะคะ ระหว่างโรตีกรอบกับพายกรอบนะคะ มาเข้าด้วยกันนะคะ คือกรอบกับพายกรอบนะคะ แต่ไม่แข็งเหมือนโรตีกรอบค่ะ
สอบถามนิดนึงค่ะ ระหว่างเครื่องแกงกับแม่ค้าอันไหนแซ่บกว่ากันคะ
อันนี้ต้องลองเองนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแอมนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ร้านที่เป็นพระเอกของงานนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ว่าเขาขายอะไรแล้วเขามีสูตรเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ร้านเขาขายดีนะคะ
สวัสดีค่ะหรือว่า
ค่ะ อยากทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ขายดีคะ
มือกับสมองเฮียนี่แหละครับ
อ๋อ
ล้วนๆมันทำแล้วมันต้องชิมอ่ะถ้ามันไม่ชิมเนี่ยมันคุมคุณภาพไม่ได้
แล้วร้านเฮียอะไรคือ signature ที่ใครๆทุกคนผ่านไปผ่านมาต้องทานคะ
ร้านเฮียเนี่ยอร่อยทุกอย่างถ้าเฮียทำกับเมียเฮียทำปีหน้าไปกินร้านเฮียได้เฮียเปิดร้านใหญ่โตมโหฬารเพราะเฮียจะเป็นยักษ์หลับที่ตื่นแล้ว อยู่ตรงวัดเหนือแต่ตอนนี้เฮียขายอยู่ที่เจเจ ทุกวันจันทร์พุธพฤหัสเสาร์
อ่ะเดี๋ยวแอมมาชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ
พี่ตู่ ได้เลยครับเดี๋ยวได้กินรสอื่นบ้าง
อืม อร่อยนะคะ อร่อยจริงๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บานาน่าฟาร์มนะคะ อันนี้น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องไมค์ค่ะ
น้องไมค์น้องไมค์แอบเขินด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องไมค์แนะนำนิดนึงว่ามีกี่รสชาตินะคะ
มี9ค่ะ มีบาร์บีคิว มีสาหร่ายพิซซ่า มี ช็อกโกแลต มีลาบ มีไก่ มีกุ้งค่ะ แล้วก็มีบาร์บีก้าค่ะ
โอ้มีบาร์บีก้าด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องไม้ขายดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าร้านถังแตกดอกไม้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะแอบซื้อไปแล้วนะคะ อร่อยมากร้านอยู่ขายอยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้จะมีหน้าร้านแต่จะเป็นที่บ้านที่ห้วยกระเจ้าครับแต่ก็จะเปิดเป็นเพจสั่งออนไลน์ได้ในตัวเมืองกาญจน์นะครับแต่เพจตามชื่อร้านเลยครับถังแตกดอกไม้ครับผม
ถ้าสมมติว่าใครอยากทานนะคะ ก็ตามไปได้นะคะ ที่ห้วยกระเจ้าค่ะ ชื่อร้านถังแตกดอกไม้นะคะ อันนี้ยืนยันอร่อยขอบคุณค่ะ เดินไปเดินมานะคะ ก็ต้องมาหยุดตรงร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านเป็นหนึ่งคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ชื่อร้านไฮไลท์อยู่ที่ชื่อเมนูค่ะหมี่งอแงไก่ทอดแอมก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติหน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราสั่งมาทานกันนะคะ หนูถามนิดนึงค่ะ สงสัยทำไมถึงชื่อหมี่งอแงไก่ทอดคะ
ตอนแรกอะเมนูแรกเราทำเป็นหมี่งี่เง่าลูกค้าที่ร้านถามว่ามีแต่งี่เง่าเหรอคะทำไมไม่มีงอแง มันเปรียบเหมือนกับคู่รักอะค่ะเวลานั่งทานเขาจะเปรียบว่าผู้ชายงี่เง่าแล้วผู้หญิงจะงอแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หนูสงสัยนิดนึงนะคะ ว่าที่มันอยู่ในสลิงอะค่ะ มันคืออะไรคะมันดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ในสลิงเป็นซอสของทางร้านนะคะเป็นซอสเป็นหนึ่งนะคะ มีซอสฝาทองซอสอเนกประสงค์ซึ่งสามารถทำอาหารได้หลายๆชนิดนะคะซึ่งเป็นอาหารตามสั่งเพราะผัดกะเพราผัดหมี่หรือว่ากุ้งอบวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็อย่างผัดไทยเราจะใส่สลิงเป็นซอสผัดไทยซึ่งถ้ามันไม่เข้มข้นเราสามารถเอาไปเพิ่มได้นะคะ ร้านเป็นหนึ่งนะคะอยู่ที่เลยแยกวังสารพีขึ้นไปยูเทิร์นแรก อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านต้นไม้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครนะคะ อยากจะรู้ว่าจะเป็นหมี่งอแงงี่เง่าจริงไหมคะ ก็ไปที่ร้านพี่ๆเขาได้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแอมมาอยู่กันที่หน้าร้านบูไลกาญจนบุรีของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ที่ถืออยู่อันนี้นะคะไทยซีเล็คคืออะไรนะคะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำนะคะ
ไทยซีเล็กนี่เป็นรางวัลนะคะ รางวัลที่คืออาหารยอดเยี่ยมนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ประเทศไทยด้วยที่เราได้เป็นเจ้าแรก ร้านอาหารบูไรเราจะอยู่ที่ข้ามสะพานสุขใจแล้วเลี้ยวขวานะคะ ก็เป็นร้านอาหารริมฝั่งน้ำเสิร์ฟอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นนะคะ ส่วนแกงป่าของเราเนี่ยมีชื่อมาแกงป่าผัดเผ็ดหน่อไม้ นั้นเป็นที่ที่มีชื่อขึ้นมาจากแกงป่า เพราะฉะนั้น ร้านอาหารตามกรุงเทพนะคะอย่างเจ๊งอหรืออะไรเนี่ยค่ะ จะสั่งน้ำพริกแกงป่าจากเรา เพราะฉะนั้นรับรองคุณภาพกับรสชาติได้เลยค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันที่กาแฟค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เปิ้ลแนะนำชื่อร้านนิดนึงนะคะ ว่าชื่ออะไรเอ่ย
กาแฟสารวะไล่โว กาแฟของดีของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นกาแฟสังขะอยู่ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนเขตทุ่งใหญ่ และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญนะคะเป็นกาแฟโรบัสต้าเราเอามาทำกาแฟน้ำอ้อยค่ะใช้น้ำอ้อยพันธุ์สุพรรณ50อินทรีย์ผสมกับอเมริกาโน่เย็น
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลฝากหน้าร้านนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าต้องการดื่มเนี่ยจะไปได้ที่ไหนคะ
อ๋อไปที่ร้านกาแฟสารวัตรไล่โว่ตรงสะพานสุดใจค่ะ
ก็สำหรับคอกาแฟก็ไปกันได้นะคะ
งานในวันนี้มีของอร่อยมาให้เลือกชิมเลือกซื้อมากมายเลยค่ะ จะซื้อฝากใครๆหรือจะเอาไว้ทานเอง ก็อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจ หลังจากจบงานก็สามารถตามไปชิมหรือไปซื้อกันได้ ทั้งหน้าร้านหรือจะสั่งออนไลน์ตามช่องทางต่างๆ ตามสะดวกเลยค่ะ วันนี้น้องแอมก็ขอตัวลาไปก่อน อิ่มอร่อยมาก ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ